วันนี้เราลองเอาแอมป์ของ ZK TB21 นะตัวนี้เอามาลองขับดอกเล็กๆดูครับนี่พวกดอกอันนี้ 1.2.25 นิ้วดิเนี่ย 2.25 นิ้วแล้วก็มีของลำโพง SU อีกดอกหนึ่ง นี่ SU แม่เหล็กใหญ่ๆเลยตัวนี้60 วัตต์นะ4 โอห์ม60 วัตต์น่าจะอัดกันได้เต็มที่นะเนี่ยเรามาลองดูนะครับไฟเลี้ยง 20 โวลต์จากแบตเตอรี่ตัวนี้ครับแบตสว่านไฟฟ้าครับมาฟังเสียงกัน นี่ จูนหน่อยจูนหน่อยเอาแหลมมาก่อน เดี๋ยวเบสเดี๋ยวค่อยอัดขอลองแหลมก่อน อัดให้พังไปเลย ตามด้วยเบสครับ เบสมา โอ้โหรุนแรงครับ
Battle mode activated.
ดู
We are not responsible for causing any hair damage.
เดี๋ยวรอลงตู้ครับตู้นี้นะเดี๋ยวรอลงตู้นี้กัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังกันอีกรอบหนึ่ง
DJ Christian Nightmare.
ไปละเดี๋ยวพัง